มาร้านพี่บีนะคะ นี่ร้านผัดไทย ไทยเทคเอาเว เข้าไปดูด้านในกันค่ะ
รวยธุระมันก็ดีอยู่
มือสมัครนะคะของร้านผัดไทย ดูซิวันนี้ทำอะไรเนี่ย ลูกค้าเต็มร้านเลยค่ะ อืม เจ๊
รอบเดียวเลย ไม่มีคนถ่ายยี่สิบมินิอ่ะ ยี่สิบ
ไปหมดแล้ว
ไทย
ผัดไทยสอง
เจ้าของร้านนะคะเนี่ย หันหน้ามาหน่อยสิ
คนนี้ค่ะ เจ้าของร้านคนนี้ค่ะ
เจ้าของร้าน
ประเทศนอร์เวย์นะคะ
<laughs> นี่นะคะ
ค่ะ
ร้อนๆเลย อื้อหือ
ไม่ใช่พะแนงนะคะ นี่คือแกงแดง
เออเอาให้แน่เออเอาให้แน่ค่ะ
แกงแดง
แกงแดงค่ะ
เออ
อย่าคิดว่าเป็น
แกงแดงไก่นะคะ ใช่ไหมไก่เนาะ
อืม
อื้อหือดูสิคะออเดอร์ แน่นขนาดเลยนะคะเนี่ย แม่ครัว หัวป่าจริงๆเลยค่ะเนี่ย
แม่ครัวหัวโต
ส่งตรงมาจาก
คุณนุชบอกว่า
จังหวัด จันทบุรี
คุณนุชบอกใส่หมู
อย่างเงี้ยน่ารักนี่คือแม่ครัวจริง
เออ
ดูการทำผัดไทยของร้านผัดไทย
พูดเลย
เทคเอาเวนะคะ
จ้า ตอนนั้นไอ้จุดแกไม่อยู่ไงแกก็มัวแต่ลำคันลำเพ ถ้าแก
ๆตักมานี่สยองเลยอะ
ลืมมากันนะคะ